สวัสดีค่ะ วันนี้วันมาฆบูชา สิบหก กุมภานะคะ เดี๋ยวดูเลขธูปนะคะ เซียมซีมเขย่าให้แล้วนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูเลขธูปนะ ขอให้ปู่เมตตาเปิดโชคเปิดดวงนะคะ
แปดอะ
อืม สาธุค่ะ ขอให้ถูกหวยท้ายพรุ่งนี้นะเจ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาดูเลขธูปนะคะ จิ๊บเวียนเทียนครบสามรอบแล้ว เขาให้เวียนเทียนตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จะได้ไม่แออัดนะ อ่ะ ดูเลขธูปนะคะ เลขนี้นะคะ มองเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง เลขนี้นะ